ประเพณีวันสงกรานต์ชาวบ้านขนาดมอญ หมู่ 4 ตำบลตาตุม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ทุกๆ ปี เมื่อถึงช่วงเดือนเมษายน ชาวบ้านขนาดมอญจะร่วมกันจัดงานประเพณีวันสงกรานต์อย่างอบอุ่นและเรียบง่าย ภายในงานจะมีกิจกรรมสำคัญ เช่น การทำบุญหมู่บ้านเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ การสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล และที่ขาดไม่ได้คือการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เพื่อแสดงความเคารพและขอพรจากท่าน ประเพณีเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยสืบสานวัฒนธรรมไทย แต่ยังเป็นโอกาสให้คนในชุมชนได้กลับมาพบปะ พูดคุย และแสดงความรักความสามัคคีกัน เป็นสิ่งที่ชาวขนาดมอญภูมิใจ และตั้งใจสืบทอดต่อไปในทุกๆ ปี
ស្រឡាញ់នាង นั่นเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ ที่จะสอนภาษาให้พูดว่าស្រឡាញ់បង แม่นบ่ ก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ បងស្រឡាញ់នាង นั่นแหละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ ถึงจะสอนภาษาให้พูดว่าស្រឡាញ់បង นั่นก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ นั่นก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ มาเด้อ เด้อ มาเที่ยวสุรินทร์ มาเที่ยวสุรินทร์ สรุลา ស្រឡាញ់នាង นั่นแหละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ ที่จะสอนภาษาให้พูดว่าស្រឡាញ់បង แม่นบ่ ก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ បងស្រឡាញ់នាង นั่นแหละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ ถึงจะสอนภาษาให้พูดว่าស្រឡាញ់បង นั่นก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ นั่นก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ มาเด้อ เด้อ มาเที่ยวสุรินทร์ มาเที่ยวสุรินทร์ สรุลา สรุลา สไลเนียง อันนั้นเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ พี่จะสอนภาษาให้พูดว่าสไลบอง เมนบอก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ โอมสไลเนียง อันนั้นแหละเป็นสำเนียงออกเสียงว่าฉันรักเธอ ถึงจะสอนภาษาให้พูดว่าสไลบอง นั่นก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์ นั่นก็แปลว่าเธอรับรักไอ้หนุ่มสุรินทร์